สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้นะครับ พบกัน สองครั้งเลยนะครับ เมื่อกี้นำเสนอนะครับ หุ้นที่ลงทุนทำการซื้อขายจริงนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบก็คือหุ้นปิ่นทองนะครับ แล้วคราวนี้ ก็มาต่อกันด้วย episode นี้ก็จะเป็นการนะครับ ทำการวิจัยหุ้นภาคสนามเพื่อที่จะทำการลงทุนต่อไปนะครับ วันนี้ก็ วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนมีนาคมนะครับ ผมก็คัดสรรหุ้นแล้วคราวนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดูหุ้นเดือนหน้านะครับเดือนเมษายนวันที่ยี่สิบสองนะครับ ว่าหุ้นที่ที่เราวิเคราะห์แล้วจะทำการลงทุนในวันนี้ตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับยังพอมีเวลาที่จะทำการลงทุนได้นะครับ เพราะว่า หุ้นที่เราจะวิเคราะห์นั้นก็คือขึ้นเครื่องหมาย เอส ดี วันที่ยี่สิบสองนะครับเรามาดูว่าเขาเข้าเกณฑ์เงื่อนไขการลงทุนของเราทั้งห้าประการไหมนะครับนะครับก็คือหุ้นสมาร์ทนะครับดูซิว่า นะครับเงื่อนไขนะครับ การลงทุนประการที่หนึ่งนั้นก็คือ จะต้องมีอัตราผลตอบแทนจากปันผลเนี่ยอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะครับหุ้นสมาร์ทเนี่ย จ่ายปันผลเนี่ยเก้าสตางค์นิดๆนะครับเราจะมาดูซิว่าหุ้นสมาร์ทนั้นนะ ให้อัตราผลตอบแทน ตามเงื่อนไขนั้นนะครับ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมครับหุ้นสมาร์ท ราคาบนกระดานเทรด วันนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งบาทห้าสตางค์หกสตางค์นะครับขึ้นไปจนถึงสูงสุดก็หนึ่งบาทแปดสตางค์นะครับ คราวนี้ เกณฑ์เงื่อนไขข้อที่หนึ่งก็คืออัตราผลตอบแทนจากปันผลนั้น จะต้อง สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับอัตราผลตอบแทน อัตราผลตอบแทนนะครับ พี อาร์ year ก็คือ payout ratio นะครับการจ่ายปันผลเขาจ่ายปันผล นะครับ เก้าสตางค์นิดๆนะครับราคาหุ้นอยู่ที่หนึ่งบาทหกสตางค์เราก็เอา ศูนย์ จุด ศูนย์เก้า หนึ่งสอง นะครับ หารด้วยราคานะครับ หนึ่งจุดศูนย์ หก นะครับ คูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับก็จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอัตรา อัตราส่วนเงินปันผลเท่ากับนะครับเท่ากับ แปดจุดหก เปอร์เซ็นต์ นะครับเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือหุ้น SMART นะครับ เข้าเงื่อนไขข้อที่หนึ่งก็คือ มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ประการที่สองก็คืองบการเงิน เราจะไปดูว่างบการเงินของ บริษัทเนี้ยนะครับ เขา สวยงามหรือไม่สวยงามเข้าเกณฑ์ นะครับหรือไม่นะครับอย่างเช่นหนี้สินน้อยนะครับรายได้หรือยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เป็นต้นนะครับเราก็จะมาดูว่าเอ๊ะเขาเข้าเกณฑ์เงื่อนไขข้อที่สองไหมนะครับ หุ้น SMART นะครับงบการเงินนะครับ สินทรัพย์รวมนะครับปีหกสองเนี่ยหกร้อยสิบสองล้านปีล่าสุดเนี่ยครับ ก็จะเป็น แปดร้อยยี่สิบเอ็ดล้านมีเห็นเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีนะครับสินทรัพย์รวม ส่วนหนี้สินนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปีล่าสุดนี้ก็หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านนะครับ นะในผลประกอบการปีที่ผ่านมาปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วคราวนี้ส่วนผู้ถือหุ้นเป็นอย่างไรบ้างสี่ร้อยเก้าสิบสองล้านนะครับห้าร้อย หกร้อยปัจจุบันก็หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับ กำไรเพิ่มนะครับ ผลประกอบการดีจึงทำให้ส่วนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วคราวนี้ เรามาดูรายได้หรือยอดขายจากสี่ร้อยหกสิบหกนะครับเพิ่มขึ้นไหมจนถึงปีล่าสุดเนี่ยก็เจ็ดร้อยกว่าล้าน อันนี้โดยภาพรวมทั้ง สองสาม ตัวเลขเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์นะครับแล้วส่วนของหนี้สินนะ กับส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยถ้า ต่ำกว่าหนึ่งหรือต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด ได้ยิ่งดีเพื่อนๆก็เอานะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดหกสาม เนี่ย หารด้วย หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเจ็ด นะครับ ก็จะออกมาเป็นตัวเลขอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า โดยประมาณนะครับ ดี อี ถือว่าต่ำกว่าหนึ่งนะครับต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด นะครับหนี้สินน้อยมากนะครับ แล้วคราวนี้ นะครับกำไรต่อหุ้นเป็นยังไงบ้างก็ประมาณนี้นะครับกำไรต่อหุ้นประมาณสิบสตางค์สี่สตางค์สี่สตางค์แล้วก็ปีนี้โดดมาสิบสตางค์ นะครับเติบโตจากปีที่แล้วก็ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วคราวนี้ราคาหุ้นเป็นไงบ้างก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสตางค์จนถึงบาทกว่าๆนะครับ คราวนี้การจ่ายปันผลนะครับเป็นยังไงบ้างห้าปีที่ผ่านมานะครับปีล่าสุดเนี่ย นะครับที่จะจ่าย หลังจากขึ้น เอ็กซ์ ดี ไปเนี่ย วันที่ยี่สิบสองขึ้น เอ็กซ์ ดี จ่ายปันผลจริงสิบพฤษภาเนี่ยจ่ายเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ยสูงนะครับก็คือ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ร้อยบาทก็คือ ปันผลให้เรา แปดบาทหกสิบสตางค์นะครับโดยเฉลี่ยห้าปีแล้วก็ปันผลจะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นหุ้นที่ผู้บริหารมีน้ำใจนะครับจ่ายปันผลทุกปีนะครับอันนี้ว่าด้วยงบการเงินก็ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้คือข้อที่สองนะครับ ส่วนข้อที่สามส่วนข้อที่สามก็คือ volume ปริมาณการซื้อขายปริมาณการซื้อขายนั้น อยู่ที่ ระดับ เนี่ยครับหุ้น SMART นะครับหุ้น SMART เนี่ยปริมาณการซื้อขายก็ จะอยู่ที่ volume ประมาณหนึ่งล้านนะครับทั้งซื้อทั้งขายเนี่ยนะครับ ปริมาณการซื้อขายถ้าเราปั้นพอร์ตนะครับจากหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านต้นๆเนี่ย เราสามารถถ้าเรามีสี่ล้านอย่างเงี้ยครับเราสามารถทยอยเก็บ นะครับวันละล้านสองล้านหุ้นได้สองวันเราก็ได้หุ้นละนะครับ ทยอยซื้อทยอยขายอย่างนี้เป็นต้นนะครับปริมาณการซื้อขายถือว่าโอเคนะครับผ่านเลยนะครับ ไม่กระจุ่มกระจิ๋มนะครับ เราเข้าออกได้อย่างสะดวกปริมาณการซื้อขายต้องมากเพียงพอนะครับ ถ้าน้อยเกินไปไม่เหมาะครับ กลยุทธ์นะครับได้กำไรตั้งแต่ซื้อนะครับหรือกลยุทธ์อื่นๆก็แล้วแต่นะครับประการที่สี่เราเหลือเวลาการลงทุนอีกกี่วันนะครับประการที่สี่เนี่ย จากวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาไปจนถึงเดือนหน้ายี่สิบสองเมษายนเนี่ยเราจะเหลือเวลาการลงทุนอีกประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก วันนะครับถ้าเราตัดเสาร์อาทิตย์ออกไปก็อาจจะเหลือสัก สองสามอาทิตย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วประการที่ห้าล่ะราคา ที่เราจะเข้าซื้อหุ้นตัวนี้นะครับ ราคาที่เราจะเข้าซื้อหุ้นตัวนี้เนี่ย เพื่อนๆพอใจ อัตราผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับคือพูดง่ายๆคือ ข้อที่สี่เนี่ยเราต้อง ดูว่าเราตั้ง นะครับกำไรไว้ในใจเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ข้อที่ห้าเนี่ย อัตราผลตอบแทนนะครับ วี เอส กับราคาณตอนนี้ก็คือ หนึ่งบาทห้าสตางค์หนึ่งบาทหกสตางค์นะครับ ผมพอใจนะครับในราคาเนี้ยนะครับ ผมจึงทำการ ตั้งซื้อที่ราคาหนึ่งบาทห้าสตางค์นะครับ ด้วยทุน สองพัน สองพัน กว่าบาทนะครับซึ่งราคาที่เราจ่ายไปเนี่ย โอกาสที่เราจะทำกำไรได้จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ก็คือ ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของส่วนต่างราคานะครับราคาที่เราจ่ายซื้อนะครับราคาซื้อ นะครับ ราคาซื้อหุ้น เท่าไหร่นะครับ อย่าง หนึ่งบาทห้าสตางค์ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับ นะครับ เมื่อเทียบกับผลตอบแทนอยู่ที่ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดจุดหก แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ นะครับ ปันผลจ่ายนะครับ ปันผลจ่ายที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ผมพอใจราคานี้ผมจึงเข้าซื้อนะครับ แล้วก่อนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหน้านะผมก็จะลุ้นกำไรถึงสอง สองส่วนนะครับ หนึ่งก็คือ Capital Gain นะครับ Capital Capital Gain นี้ก็ ก็คือส่วนต่างราคานะครับ ส่วนต่างราคานั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะนะครับ ลองพิจารณาก่อนได้นะครับ Capital Gain ส่วนต่างราคา สมมติว่าเราเข้าที่ราคาบาทห้าสตางค์ มันขึ้นไปบาทยี่สิบสตางค์เนี่ย เราก็ได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้นะครับ ส่วนที่สองก็คือเงินปันผลนะครับ เงินปันผล อันนี้ก็คือ payout ratio นะครับ พี อาร์ นะครับ ต่อปีเนี้ย ปีเนี้ย ถ้าเรา คิดจากราคาที่เราเข้าซื้อที่บาทห้าสตางค์เนี่ย นะครับ ปันผลปีเนี้ยยังไงเราได้แน่นอนเลยคือ แปดบาทหกสตางค์ คำว่าได้กำไรตั้งแต่ซื้อคือเรารู้ทันทีเลยว่าเราซื้อปุ๊บเราจะได้รับผลตอบแทนเท่าไหร่จากหุ้นตัวนี้ สมมติว่า เราซื้อหุ้นสมาร์ทเนี่ยในราคาบาทห้าสตางค์ ซึ่งผมออกคำสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับ ไป สองพันหนึ่งร้อย หุ้นนะครับ แมทเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันว่า เอ๊ะ นะครับ กลยุทธ์ของเราเนี่ย เวลาเราพิสูจน์ทดสอบด้วยตนเองแล้วเป็นยังไงนะครับ ต้องผ่านเกณฑ์การทดสอบ นะครับ หรือพิสูจน์ ด้วยตัวของเพื่อนๆเองเท่านั้นถึงจะน่าเชื่อถือนะครับ เราต้องทยอยสั่งสมความมั่นใจนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ให้เอาไปพิสูจน์ทดสอบ จนกระทั่งนะครับ ผ่านไปสักสิบตัวนะครับ ร้อยตัว เราถึงจะเกิดความมั่นใจนะครับ พอเรามีความมั่นใจแล้วนะครับ เราก็จะรู้สึกว่า อ๋อ นะครับ กลยุทธ์การลงทุนในหุ้นเนี่ย ได้กำไรตั้งแต่ซื้อเนี่ยนะ มัน ง่ายนะครับ สบาย แล้วเขาเห็นกำไร ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ